สำหรับนักวิเคราะห์การเมืองอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูจอมแฉนะ
ค่ะ
จอมแฉตอนนี้นะครับไม่มีใครเกินคุณชูวิทย์นะครับเมื่อวานออกมาแฉนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
ยุทธการ
ยุทธการงูเห่าซ้อนงูเห่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บอกว่าวันนี้ชัดเจนแล้วว่าเพื่อไทยเนี่ยทิ้งก้าวไกลถีบหัวเรือส่งให้ลอยทะเล เอาตัวเองขึ้นฝั่งแล้วโยนความผิดให้กับคนบนเรือ ฉีก MOU ทิ้งด้วยเกมคนแก่หลอกเด็กว่าทำให้ทุกอย่างแล้วแต่ไม่ยอมถอย ร้านจะเอาให้ได้ แกล้งทำสัญญาณรักกันตลอดไป รูปหัวใจให้คนเชื่อทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าจะต้องมีวันนี้ แผนลวงปิดสวปิดสวิตช์สวกลับกลายเป็นเอาใจสวแทน พรุ่งนี้ดิวลับฟันธงได้อีกว่า เพื่อไทยจะแถลงหรูดูเท่ไม่เอาพรรคสองลุง มาร่วมจับขั้วแต่จับตาดูวันโหวตนายก ใครโหวตให้ก็ได้ร่วมรัฐบาล เพราะวันที่ 4 สิงหาคมเป็นการโหวตเลือกนายก ไม่ได้โหวตพรรคร่วมรัฐบาล เข้าตำรามาไม่มาไม่มามาพรรคที่ว่าไม่มาจะมาเอาทีหลัง ยุทธการงูเห่าซ้อนงูเห่า ดึงมาร่วมเพิ่มจากพรรคสองลุง สวรับทราบ สัญญาณชัดไฟเขียวทะลุด่านสว200อย่างต่ำ ลุงลุงกระพริบไฟให้สัญญาณไปก่อนแล้วไปทีหลัง พรุ่งนี้แถลงพรรคเพื่อไทย อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น อย่าฟังในสิ่งที่ได้ยิน ให้ดูวันโหวตนายกใครเป็นใคร งูเห่าชูคอสลอน แต่นายกที่ได้จับประจักษ์ชัดในใจประชาชนด้วยข้อมูลเพื่อชาติ ส่งท้ายให้สังคมได้เห็นจากผม หลอกกันจนเพลิน ทำสัญลักษณ์รูปหัวใจหลอกกันไปได้ แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะว่าอย่าเกลียดผมนะครับที่รู้ทัน
อันนี้ก็คุณชูวิทย์ออกมาแฉนะว่าเดี๋ยวเตรียมแฉครั้งใหญ่ก็เข้าใจว่าน่าจะไม่พ้นว่าแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยคุณเศรษฐานั่นแหละ
ค่ะ